สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล EFL Cup ครับ หรือว่าฟุตบอลลีกคัพเก่านั่นเอง รอบก่อนรองชนะเลิศฮะ ประจำเช้าวันที่ 19 ธันวาคม มีด้วยกัน 2 คู่ฮะวันนี้ มิดเดิลสโบรครับ แพ้ให้กับทางเบอร์ตันอัลเบียนไป 0-1 ครับ โดยที่เบอร์ตันได้ประตูจากเจคเฮสเกตครับ ในนาทีที่ 48 ครับ ก็เป็นเบอร์ตันที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับผมเลสเตอร์เสมอกับแมนซิตี้ในเวลา 90 นาทีไป 1-1 ครับ โดยที่แมนซิตี้เนี่ยนำไปก่อน 1-0 ในนาทีที่ 14 จากเควินเดอบรอยน์ครับ และมาโดนทางเลสเตอร์ตีเสมอ 1-1 นาทีที่ 73 จากมาร์ตอัลไบตันนะครับผม จบ 90 นาทีเสมอกัน 1-1 ครับผม ยิงจุดโทษเลยครับ ไม่ต้องต่อเวลาพิเศษครับผม แล้วก็เป็นแมนซิตี้ที่แม่นมากกว่าฮะ ชนะในการดวลจุดโทษไป 3-1 ครับทำให้แมนซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับผมต่อไปนะครับผม เรามาดูสรุปรอบรองชนะเลิศกันอีกทีนะครับ ตอนนี้มีเบอร์ตันอัลเบียนครับ แมนซิตี้ฮะ แล้วก็เหลืออีก 2 ทีมครับ ใครจะมาครับผมดูกันได้เลยฮะ คืนนี้ หรือว่าเช้าวันที่ 20 ธันวาคมนั่นเองครับผม PPTV ถ่ายทอดสดครับ ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ จะเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ แล้วก็อีกคู่หนึ่งเชลซีเจอกับทางบอร์นมัธนั่นเองครับ ก็ถ้าเสมอกันใน 90 นาทีครับ เตะดวลจุดโทษเอาให้รู้ผลกันไปเลยนะผมไม่ต้องยืดยาวอะไรทั้งสิ้นครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะได้รู้กันครับว่าใครจะเป็นอีก 2 ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ ไปพบกับทางเบอร์ตันอัลเบียน และก็แมนซิตี้นะครับผม และนี่ก็เป็นภาพรวมทั้งหมดครับของฟุตบอล EFL Cup ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายหรือรอบก่อนรองชนะเลิศนั่นเองครับผมได้ 2 ทีมไปแล้วครับ ไปรอเตะในรอบรองชนะเลิศครับ คืนนี้รู้อีก 2 ทีมนะฮะจะเป็นใครก็ตามลุ้นกันได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่หลังเกมเตะจบ สวัสดีครับ